ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง ให้หัวข้อธรรมมาในเรื่องของการ เคารพนับถือเทพเทวดา พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ประทานธรรมะแก่เราทั้งหลายมาดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย บ่อยครั้ง ที่บางครั้ง ลูกนั้น อาจถกเถียงกันว่าการที่เคารพนอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น จงห้ามกราบไหว้ เทพเทวดาภพภูมิเจ้าที่ผีบรรพบุรุษ การกราบไหว้ผีนั้น ก็คือการที่หลง และงมงาย การที่ลูกนั้น ไหว้องค์เทพ ไหว้ ภพภูมิเจ้าที่ต่างๆนั้นเป็นการหลงและงมงาย เมื่อเชื่อในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จงอย่ากราบไหว้ในสิ่งนั้นๆบางคน ก็สอนสั่งเช่นนี้ แต่ ในวันนี้ เรา จะอธิบายเพื่อให้ลูกทั้งหลาย ได้เข้าใจกระจ่างแจ้ง ถึงการ เคารพนับถือบูชา สิ่งต่างๆทั้งหลาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากในโรงเรียนหนึ่ง มีตั้งแต่อนุบาลป หนึ่ง ป สอง จนถึงปริญญาเอก นั้น ย่อมมีรุ่นน้อง รุ่นพี่ มีคุณครู อยู่ในนั้น และก็ย่อมแน่นอนว่า เมื่อ เด็กนักเรียนทุกคน เคารพนอบน้อมเชื่อฟังคำสั่งสอน ของคุณครูแล้ว ก็จะต้อง เชื่อฟัง และเคารพ ต่อผู้ที่เป็นรุ่นพี่ด้วย เพราะเขาเรียนผ่านมาแล้ว เขา จบแล้วในชั้นที่เราเรียนอยู่ และเขาก็อยู่เหนือเราขึ้นไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การบูชาหรือกราบไหว้เทพ เช่นพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือ องค์โพธิสัตว์ต่างๆรวมถึงเราเทพเทวดาในภพภูมิน้อยใหญ่ ในที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทาง นั่นแหละลูก นั่น ก็คือการบูชา ผู้ที่เป็นรุ่นพี่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่จะเข้าถึงนิพพานได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเลื่อนชั้นระดับของภูมิจิตของลูก ตั้งแต่เป็นสัตว์ สัตว์นรก หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ขึ้นมา ขึ้นมาเป็น ภูมิของมนุษย์ เมื่อถึงภูมิของมนุษย์แล้วก็จะต้องเลื่อนขึ้นมา เป็นภูมิของเทพเทวดา เมื่อเลื่อนขึ้นมาเป็นภูมิของเทพเทวดาแล้วเป็นเทพที่มีการบำเพ็ญดี ปฏิบัติดี และสั่งสมบารมีมา นานหลายภพหลายชาติ จึงจะเลื่อนเข้ามาสู่กัน กลับมาเกิดเพื่อบำเพ็ญหาความพ้นทุกข์ ต้องเลื่อนระดับชั้นไต่เต้าขึ้นมา เป็นอย่างนั้นแหละลูก เหมือนเด็กนักเรียน ที่จะต้องเรียนขึ้นมาขึ้นมาทีละชั้นชั้นไป จนกว่าจะจบปริญญาเอก ลูกทั้งหลาย จงอย่า ต่อว่า กันและกันเลย ใครก็ตาม ที่ทำอะไรก็ได้ที่เป็นความดีนั้น ก็ย่อมดีอยู่แล้ว หากเราเป็นเด็กอนุบาล ไม่เคารพพี่ปหนึ่ง เวลาถ้าครูไม่อยู่ หรือถ้าหากว่ามี บางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องถึง กับว่าครูนั้นต้องช่วยเหลือหรือต้องชี้ทาง แต่เราไม่เคารพนับถือต่อพี่ปหนึ่ง รุ่นพี่เขาก็จะไม่ดูแลเรา เขาก็จะไม่ช่วยเหลือเรา ฉะนั้น ก็เช่นเดียวกัน เทพเทวดานั้นคือผู้ที่ยังอยู่บนโลกสวรรค์ หรือไม่ว่าจะอยู่บนโลกมนุษย์ เขาก็ยังคงเป็นจิตที่วนเวียนอยู่ก็จริง แต่เขาก็อยู่ในโลกทิพย์ และมีความเป็นทิพย์ เขานั้นคือผู้ที่เป็นรุ่นพี่กว่า เพราะเรานั้นยังอยู่ในกายของมนุษย์ หากว่าเรา นอบน้อมเคารพต่อเขา เขาก็จะช่วยเราได้เช่นเดียวกัน และก็เช่นเดียวกันว่า การที่เรานั้นกราบไหว้บูชา ผีบรรพบุรุษ ก็หมายถึง การนอบน้อมเคารพต่อผู้มีคุณทั้งหลาย เท่านั้นเอง ไม่ได้มีความผิด หรือความถูกต้องมากเลย หรือผิดมากเลยประการใด ขึ้นอยู่กับว่าใจของเรานั้น ทำไปแล้วมีความสุขหรือเปล่า นั่นคือการทำดีหรือเปล่า แล้วเรา มีความนอบน้อมนึกถึงคุณของท่าน กราบไหว้ท่าน ในวันที่เป็นวัน ไหว้ผีหรือไหว้บรรพบุรุษ การไหว้ผีนั้น ก็คือไหว้พ่อแม่ของตน ไม่ได้ไปไหว้ผีที่ไหน บิดามารดา ที่ล่วงลับบรรพบุรุษทั้งหลายต่างหากแล้วลูกเอ๋ย จงกระทำไปเถิด ไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกลูก แต่ การบูชา หากลูกนั้นเป็นศาสนาพุทธเคารพนับถือต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกก็จงเคารพนอบน้อมต่อ องค์พระพุทธเจ้า องค์พระธรรมพระสงฆ์ องค์พระอรหันต์ นั้นเป็นที่หนึ่ง แล้วก็เคารพต่อ องค์พระโพธิสัตว์ เหล่าเทพนั้นเป็นที่สอง จึงจะมาถึงการกราบไหว้บูชา ผู้ที่เป็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นั้นเป็นที่สาม จึงจะถูกต้องอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การปฏิบัติให้เข้าถึงความสุขอย่างแท้จริงนั้น ต้องสั่งสมบารมีมา ในแต่ละภพแต่ละชาติ ฉะนั้น การที่ใครคนใดคนหนึ่ง ที่กำลังทำอยู่ ในระดับชั้นหนึ่งหนึ่งนั้น มัน ก็เป็นเรื่องที่กำลังไต่เต้าขึ้นมา บางคนเราก็มองว่าเขานั้น ทำไม ถึง ยังติดอยู่หรือว่าทำในสิ่งที่กราบไหว้เทพเทวดา นั่นก็เป็นหนึ่งในการทำดีของเขา ที่จะไต่เต้าขึ้นมา เพื่อสร้างสมบารมี แสวงหาความพ้นทุกข์ จงอย่าว่ากันและกันเลยลูกเอ๋ย จงทำตนนั้นให้ถึงความสุขความสำเร็จอย่างแท้จริง ความลุ่มหลง นั้นก็เกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา หากว่าเราหลง อยู่ในทางใดทางหนึ่งจนมากเกินไป ก็จะทำให้เรานั้น ตกเป็นผู้หลงได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเรานั้นจะกราบไหว้บูชาเจ้าที่โพธิสัตว์เทพเทวดา ผีปู่ย่าตาทวด แต่หากว่าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาว่า เรานั้นบูชาพระพุทธเป็นที่หนึ่งพระธรรมเป็นที่สองพระสงฆ์เป็นที่สาม โพธิสัตว์เป็นที่สี่แล้วก็ค่อยไล่ระดับชั้นลงมา แล้วก็ทำความดีอยู่สม่ำเสมอ อันนั้นแหละลูกคือผู้ที่ไม่หลง แต่หากว่าใคร ที่กำลังตัดพ้อว่าคนอื่นเขา ว่าเธอนั้นทำอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูก แล้วก็ไปด่าไปว่าคนอื่นเขา ในขณะที่ถือว่าฉันนั้น รู้แล้วเก่งแล้ว เดินทางสายตรงอย่างเดียวคือเข้าหาพระพุทธเจ้าอย่างเดียว แต่กลับไปว่าผู้อื่นนั้น อันนั้นก็คือไม่ถูกเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใคร ต้องไปนั่งว่าใคร มีแต่สอนให้ เมตตาดูแลเห็นใจเคารพนับถือซึ่งกันและกันเท่านั้น ฉะนั้นหากว่าลูกนั้น กำลังคิด ว่าลูกจะทำยังไงดีถึงจะถูกต้องอย่างแท้จริง การทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ให้ลุ่มหลง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำในสิ่งที่ดีและถูกอย่างแท้จริง การที่เรานั้นจะกราบไหว้แต่บรรพบุรุษกราบไหว้แต่เทพไม่เคารพนับถือพระพุทธเจ้าอันนั้นเราก็จะเข้าไม่ถึงความพ้นทุกข์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นจงพิจารณาแล้วก็ทำในสิ่งที่พอดีพอควรพอประมาณเคารพนับถือไล่ตามระดับชั้นไปเคารพคุณครูเป็นที่หนึ่ง แล้วก็รุ่นพี่เป็นชั้นชั้นขึ้นไป เป็นอย่างนั้นเถิดลูกแล้วลูกนั้นจึงจะได้พบกับความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้น กระทำความดีอยู่ กระทำในสิ่งที่ดีอยู่ และเข้าใจในสิ่งที่ทำนั้น จงทำเถิดลูก สิ่งที่ดีนั้นก็จะนำทางลูกนั้นไปให้พบความพ้นทุกข์ในที่สุดเอง สาธุ